ดงคสิริ หรือตุงคสิริ หรือทุกรกิริยาบรรพต สถานที่บำเพ็ญทุกรกิริยาของเจ้าชายสิทธัตถะ ก่อนที่จะทรงตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ คำว่าบำเพ็ญทุกรกิริยาแปลตามศัพท์ได้ว่า เป็นการกระทำที่ทำได้ยาก ที่เน้นไปทางทรมานร่างกายเสียส่วนใหญ่ ซึ่งตั้งอยู่ห่างจากพระมหาเจดีย์พุทธคยา หรือมหาโพธิเจดีย์ไปประมาณ สิบหก กิโลเมตร อยู่ระหว่างหลักไมล์ที่สี่จากเมืองคยา ต้องข้ามแม่น้ำเนรัญชราไปไกลพอสมควร ปัจจุบันอยู่ในตำบลพุทธคยา อำเภอคยา จังหวัดคยา รัฐพิหาร ประเทศอินเดียครับ หลังจากเจ้าชายทรงผนวชแล้ว เจ้าชายสิทธัตถะจึงทรงมุ่งไปที่แม่น้ำคยา แคว้นมคธ ได้พยายามเสาะแสวงหาทางพ้นทุกข์ ด้วยการศึกษาค้นคว้าทดลองในสำนักอาฬารดาบส กาลามโคตร และอุทกดาบส รามบุตร เมื่อจบจากสำนักทั้งสองแล้ว ก็ทรงเห็นว่าไม่ใช่ทางพ้นทุกข์ตามที่มุ่งหวังไว้ ภายในถ้ำดงคสิริเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป ปางพระโพธิสัตว์บำเพ็ญทุกรกิริยาประทับนั่งขัดสมาธิ พระหัตถ์ทั้งสองซ้อนกันบนพระเพลา พระหัตถ์ขวาทับพระหัตถ์ซ้ายมองเห็นพระวรกายซูบผอมจนพระอัฐิและพระนหรูปรากฏ ลักษณะพระวรกายผายผอมเห็นหนังติดกระดูก พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่ตรงกลางถ้ำ ตั้งเด่นเป็นสง่าเหลืองอร่ามไปทั้งองค์